ไฮไก่คือปัญหาใหญ่ คืออุปสรรคในการเลี้ยงไก่ในยามหน้าฝน เฮ็ดจั่งใด สิแก้จั่งใด มื้อนี้ผมมีสมุนไพรครับ ที่สามารถไล่ไฮได้ครับ ต้นนั้นก็คือต้นอีตู่ผีครับพี่น้อง ต้นอีตู่ผีนี่สิเกิดอยู่ตามทุ่งตามท่านี่แหละครับ ตามข้างทางนี่แหละครับ เฮาก็เอามาใส่ในฮังมันครับพี่น้องครับ แล้วก็สิมีวิธีแก้ก็คือ เวลาไก่มันหมอบนะพี่น้องครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าถ้าแม่ไก่มันโตนลงฮังดุๆนี่ ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าไฮกำลังเล่นงานมัน ให้พี่น้อง ให้เปลี่ยนฮังมัน หาวัสดุมาฮองให้ฮังมันใหม่ แล้วเอาที่มันมีไฮนั่นไปเผาถิ่ม บาดนี้หลังจากนั้นแล้วเฮาก็เอาใบอีตู่ผีนี่แหละครับ มาใส่ในฮังครับ ก็สิซ่อยได้ครับ แต่ในกรณีนี้ โอ้ย ผมบ่ได้เบิ่งครับ เสียไปตั้งหลายโตเลยพี่น้อง ค่อยมีเวลาได้เบิ่งมันครับ นี่ครับพี่น้องครับ ให้สังเกตเบิ่งใบอีตู่ผีที่ผมใส่เข้าไว้ในฮังไก่ครับ สังเกตเบิ่งว่าไฮสิบ่เกาะใบอีตู่ผีเลยครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามผมไว้แหน่เด้อครับ แล้วผมสิไปหาสาระเกี่ยวกับการเกษตรมาสู่พี่สู่น้องให้ได้รับชม